ค่ะข้อที่สองเมื่อเกิดหลายภพชาติ จะมีการสะสมบุญและผลบุญหรือไม่ จะส่งผลอย่างไรในชาติที่จะเข้านิพพานค่ะ
สาธุ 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 ตามคำถามที่น้องถามมาเจ้าค่ะ อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 การที่ได้สร้างบุญ สร้างบารมี หรือเรียกว่าสะสมบุญนั้นมาตั้งแต่ภพชาติแรกจนถึงปัจจุบันนั้น ส่วนของขันธ์ทั้งห้าคือห้องเก็บบุญ คือส่วนที่ผลิตของในรูปของบุญ และส่วนที่เป็นอบุญหรือเรียกว่าอกุศล ก็คือผลบาปจะบรรจุมาในส่วนของเบญจขันธ์ เพราะฉะนั้นลูกจะเห็นได้ว่าบางคนเกิดมาแล้วมีความสมบูรณ์ในร่างกาย และจิตใจบางคนก็อยู่ในฐานะต้นตระกูลที่มีคนสรรเสริญและมีสิ่งที่เรียกว่ามีคนบูชา มีบริวารมากมาย แต่สำหรับในบางคนบางครั้งเกิดมาอาภัพ มีร่างกายไม่สมบูรณ์ มีตาที่บอด มีแขนที่กุด หรือเกิดมาแล้วมีอุบัติเหตุทำให้ร่างกายนั้นมีการชำรุดไป แต่สำหรับบุญหรืออายุไขที่ฝังมานั้นจะยังไม่ชำรุดลูก รักต้องเข้าใจว่า ส่วนที่เป็นรูปร่างของลูกนี่แหละ ส่วนที่เป็นเบญจขันธ์ห้าของลูกนี่แหละ คือการสะสมบุญข้ามภพข้ามชาติมาและปรากฏในปัจจุบัน ส่วนผลในชาติสุดท้ายที่จะต้องกลับนิพพานนั้น ส่วนของบุญที่ยังหลงเหลือมากน้อยเท่าไหร่จนถึงสร้างในปัจจุบัน จะมีอานิสงส์ส่งผลตลอด ส่วนของวิบากกรรมที่ส่งผลมา ถ้ามีในเรื่องการนั่งสมาธิที่มีการกำจัดในส่วนของความเป็นอกุศลเข้ามาในขณะที่ทำสมาธิอยู่ ก็ถือว่าแรงบุญในขณะทำสมาธิตรงนั้นได้กำจัดอำนาจบาป เพราะถือว่าระยะเวลาตรงนั้นวันนั้น และในขณะที่กระทำความดีนั้น ในส่วนของสิ่งที่เรียกว่ามหาบุญของการนั่งสมาธิจะกำจัดอกุศลได้ในขณะที่เข้ามาเวลานั้น และในระบบของขันธ์ห้าตัวนี้ ถ้าเมื่อไหร่ลูกทำบุญจนถึงเข้าสภาวะมรรคผลนิพพานได้แล้ว สิ่งที่ลูกจะได้รางวัลอันดับแรก นั่นคือบุญส่งผล ก็คือลูกจะหายจากเจ็บปวดใจ ลูกจะหายจากอาการเศร้าหมอง อาการรู้สึกผิด อาการที่เป็นผลของความวิตกกังวลของความที่เรียกว่าร้าวราน ในใจหรือภาวะเศร้าโศกเสียใจจะหายโดยที่ไม่กลับกำเริบอีก นี่คือส่วนของการได้นิพพานในชาตินี้ และเมื่อจบกิจในชาตินี้ก็ได้ในเรื่องของการ ที่เรียกว่าผลบุญและผลบาปจะส่งผลในชาตินี้ชัดเจน และไม่คั่งค้างไปต่อชาติหน้า เนื่องจากลูกนั้นตัดภพตัดชาติได้แล้ว ต้องคืนกับอมตะทิพย์นิพพาน ฉะนั้นยิ่งลูกทำดีได้มรรคผลนิพพานในชาตินี้ ผลแห่งบุญก็จะส่งผลให้เร็ว เช่น คนที่เคยจนขาดแคลน หรือคนที่เคยมีโรคประจำตัว และเมื่อได้มรรคผลนิพพานแล้ว ผลของการที่จะออกมาในการสร้างบุญกุศล แต่ในการสร้างบุญกุศลไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน และ ไม่ประกาศตนว่าเป็นผู้ได้มรรคผลนิพพานแล้ว จะสามารถทำให้ผู้อื่น ให้นิพพานได้ เช่น การที่มาประกาศเป็นครูบาอาจารย์ การที่มาบอกว่าตัวเองนั้นเป็นคุณครูสามารถทำให้คนนั้นคนนี้ ได้บรรลุธรรมแต่ต้องบริจาคเงินให้กับตัวเองตัวนี้เป็นผลบาปอย่างมาก เพราะจักรวาลเท่านั้น และการที่ธรรมธาตุดั้งเดิมแท้จากแหล่งกำเนิดนั้นจะได้ก็ต่อเมื่อผู้นั้นลงมือปฏิบัติเอง และเป็นผู้ที่เรียกว่ามีประสบการณ์จริงจากการฝึกฝนเอง ไม่สามารถที่จะให้ใครทำแทนได้ หรือไม่สามารถที่จะเอานิพพานธรรมไปขายให้ใคร หรือไปยกให้ใครได้ นี่คือสิ่งที่ มนุษย์ในปัจจุบันเริ่มมีอาการที่เรียกว่านำที่เป็นพระธรรมคำสอนของจักรวาลมาเป็นผู้วิเศษศักดิ์สิทธิ์จะตั้งให้คนนั้นเป็นอนาคามี คนนี้เป็นอรหันต์ หรือจะทำให้เสียตังค์แล้วได้เป็นอรหันต์ ซึ่งเป็นผลบาปอย่างมากและหลงผิดอย่างมาก ฉะนั้นถ้าได้คิดได้ทำก็จงเลิกซะลูก เพราะถือว่าลูกนั้นไม่ใช่เป็นผู้บริหารเป็นทีมทูตสวรรค์หรือจักรวาลที่เป็นผู้ตั้งกฎ ลูกเป็นแค่คนมาเรียนรู้เช่นกัน ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดจงเป็นแค่คนบอกทาง เพื่อที่จะให้เขานั้นมีทางเดินที่ถูกต้อง แต่อย่าไปใช้อำนาจคิดว่าตนนั้นศักดิ์สิทธิ์ จะยกให้คนนั้นเป็นสกิทาคามี อนาคามีหรืออรหันต์นั่นแหละเป็นผลบาป เมื่อไหร่ถ้าทำสิ่งที่เป็นความบาปก็จะมาเยือน นี่แหละคือสิ่งที่พ่อได้มาขอเตือน และขอบอกว่าผลดีลูกได้นิพพานชาตินี้แล้ว 1 อาการเจ็บปวดใจจะหายไป และสิ่งที่เรียกว่าอาการโทสะนี่แหละคือการที่หายไปจากอาการเศร้าหมองจากอาการหลงผิด และสิ่งที่คนยังหลงผิดอยู่มากเพราะคิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ที่บรรลุธรรมได้นิพพานในชาตินี้ จึงออกมาสอนอะไรที่ผิดจากสิ่งที่พระพุทธเจ้าหรือกฎของจักรวาลบอกว่าผู้ที่ได้มรรคผลนิพพานแล้วในชาตินี้นั้น ข้อบ่งชี้ข้อชี้วัด ข้อที่จะสังเกตได้คือตนจะต้องออกจากราคะ คือสิ่งที่เป็นอำนาจของความที่เรียกว่า ออกจาก อารมณ์ที่มีความต้องการทางเพศได้แล้วนั่นเอง อันที่สองโทสะนั้นก็เลิกเจ็บปวดใจ เลิกเจ็บแปรบที่ใจ เจ็บจี๊ดที่ใจได้แล้วนั่นเอง อาการโมหะนั้นคือการมีแค่ส่วนของความเป็นอวิชชาออกได้ ซึ่งบางครั้งต้องใช้เวลาตลอดการมีชีวิต รักลูกเจริญพร ลูกรัก โอไหมคะ โอเคไหมคะ
ครับสาธุครับเข้าใจครับครับ
เข้าใจแล้วเนาะสาธุนะ
ครับสาธุครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกับคำถามทางบ้าน ทางบ้านพระนิพพานนะคะ สาธุค่ะ